สวัสดีค่ะคุณลูกค้าค่ะ วันนี้นะคะพบกับแฟนเพจซอสผัดตามสั่งอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาทำเมนูง่ายๆ เมนูชิวๆเมนูที่ใครๆก็กินได้ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าเป็นคนแก่หรือว่า วัยรุ่น <laughs> กินได้ทุกเพศทุกวัยนะฮะแล้วเราก็จะเจอตามร้านอาหารแบบตามสั่งหรือร้านข้าวแกงจะต้องมีทุกร้านนั่นก็คือผัดวุ้นเส้นใส่ไข่นะจ๊ะซึ่งสิ่งที่เราจะต้องเตรียมวันนี้ก็คือวุ้นเส้น ต้นขึ้นช่าย ไข่ แล้วก็ กระเทียมบุบ แล้วก็ผัก ต้นหอมนะฮะหอมใหญ่แล้วก็มะเขือเทศนะคะเราจะผัดทั้งหมดนี้โดยไม่ต้องปรุงอะไรเลยนอกจากซอสขวดนี้ขวดเดียวนะฮะซอสตามสั่งนะคะมาจ้ะ เริ่มต้นกันเลยดีกว่า อันดับแรกเปิดไฟจ้ะ การผัดวุ้นเส้นให้สวยและน่ากิน จริงๆอ่ะมันก็จะมีลำดับขั้นตอนนะคะว่าทำยังไงถึงจะสวยแต่จริงๆอ่ะมันใส่อะไรก่อนก็ได้แหละแต่ถ้าเราไม่เน้นความสวยก็คือแบบใส่อะไรก่อนก็ได้แต่ถ้าเราอยากจะให้มันสวยนะคะเราก็แบบว่าต้องมีขั้นตอนนิดนึงว่าอะไรก่อนอะไรหลังอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งมันก็จะทำให้ผัดวุ้นเส้นเนี่ยดูน่ากินด้วยแต่ไม่ต้องห่วงนะคะจะน่ากินหรือไม่น่ากินแต่ถ้าเรามีซอสขวดนี้ขวดเดียวคือจบซอสขวดนี้ขวดเดียวคือจบไม่ต้องปรุงอะไรเลยนะคะสำหรับการผัดวุ้นเส้นในวันนี้นะคะใครสนใจสั่งมาได้ขวดละ69 บาทนะฮะขนาด300 ml ขวดละ69 บาทขนาด300 ml ใช้ง่ายไม่ต้องปรุงอะไรเลยน้ำตาลชูรสซีอิ๊วขาวซอสหอยนางรมน้ำปลาเกลืออะไรไม่ต้องใส่ฝาเขียวฝาชมพูอะไรไม่ต้องใส่ค่ะใส่ขวดนี้ขวดเดียวเลย69 บาทแอดไลน์มาเลยใครสนใจจะสั่งนะคะถ้าเกิดน้ำมันเดือดแล้วนะคะเราก็จะใส่ไข่ลงไปค่ะ นี่ นี่นะคะ มันก็จะทำให้ ผัดวุ้นเส้นเราน่ากินมากขึ้นมันสุกแล้วเราก็จะเอาใส่ ถ้วยไว้เหมือนเดิมก่อน นะฮะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ จะมา เจียวกระเทียมกัน ใส่น้ำมันน้อยเดียวพอนะคะ เจียวกระเทียมต่อ นะฮะ ใส่กระเทียมเลย ชุบๆ นะฮะ เจียวกระเทียมให้หอมค่ะ ชุบชุบ เราก็จะใส่ หอมหัวใหญ่ ไปก่อน ใส่หอมหัวใหญ่นะคะ แล้วก็ตามด้วยวุ้นเส้นจ้ะชุบชุบ ชุบ ใส่น้ำเหยาะๆลงไปสัก3 ช้อนโต๊ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราก็จะปรุงรสด้วยซอสขวดนี้นะคะซอสผัดตามสั่งเพียงขวดเดียวโดยไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยนะฮะเราจะใส่ไม่มีช้อนโต๊ะกะเอาก็แล้วกัน นะฮะ ชึบชึบ ไปเลยจ้ะ นะฮะใส่ซอสผัด ถ้าผัดเยอะก็ประมาณ2ช้อนโต๊ะถ้าผัดน้อยก็ ประมาณช้อนโต๊ะเดียวนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ ถึงจะ ใส่มะเขือเทศนะคะ เขี่ยมะเขือเทศลงไป ใส่ไข่ลงไปค่ะ ใส่ขึ้นช่ายลงไปค่ะ แล้วก็ใส่ต้นหอมค่ะ ว้าวว้าว ยังไงก็อร่อยค่ะ บอกเลย โอ้ลืมซีอิ๊วดำไปหน่อยนึง
ซีอิ๊วดำเนาะ
ใช่คือถ้าเราอยากให้สีมันสวยนะฮะใส่ซีอิ๊วดำลงไปหน่อยนึงลืมไปแต่จริงๆนะถ้าคนแบบไม่ต้องการให้แบบสีมันไอ้นี่ก็แบบ ลืมซีอิ๊วดำ หน่อยเดียวจะเหยาะเลยนิดเดียวไม่ต้องเยอะนิดเดียวมือเบานะคะพออู้เยอะไป โอ้ยหนอ นะฮะ เนี่ยค่ะผัดยังไงก็น่ากิน นะฮะผัดยังไงก็อร่อย นะคะบอกเลย ผัดง่ายมากนะคะทุกเมนูผัดนะคะใช้แค่ซอสขวดนี้ขวดเดียวคือเอาอยู่ทุกผัดนะคะต้องบอกว่าเอาอยู่จริงๆนะฮะ เอาอยู่จริงๆทุกคนค่ะใครสนใจแอดไลน์มาได้นะเปิดรับตัวแทนด้วยนะคะ หอมมาทุกคน เนี่ย ว้าว ว้าวว้าว นะฮะต้องบอกเลยว่าทุกเมนูผัดนะคะขวดนี้เอาอยู่โดยไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยอันนี้ที่เราใส่ซีอิ๊วดำคือเราแค่ต้องการสีแค่นั้นเองนะคะนี่ นะฮะต้องบอกเลย อุ้ยหอม หอมโพดโพ ขออนุญาตซิมสักหน่อย อร่อยมากปิดไฟ โอ้ยแซ่บ นะฮะขวดเดียวเอาอยู่จริงๆครบทุกผัดผัดวุ้นเส้นวันนี้ง่ายมากง่ายจริงๆเป็นการทำอาหารที่ง่ายกว่าการทำกับข้าว เป็นการทำอาหารที่ง่ายมันปอกกล้วยนะคะพี่ขอจานหน่อยนะจ๊ะโอ้โห สุดยอดเลยค่ะจะถ่ายรูปในกระทะก่อนไหมจ๊ะ เนอะ โอ้โหต้องบอกเลยว่าขวดนี้เอาอยู่จริงๆค่ะทุกคน ว้าว อุ้ยโอ้ my god ผัดวุ้นเส้น แล้วไม่ต้องห่วงนะคะว่าจะไม่อร่อยยังไงก็อร่อยผัดยังไงก็อร่อยหลับตาผัดก็อร่อยถ้าใช้ซอสขวดนี้ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยจ้ะ ผัดได้ทุกผัดเลยนะคะทุกคนจริงๆจะใส่หมูใส่กุ้งได้หมดนะคะ ยุบ ไม่เป็นไรจ้ะ วึบ โอเค โอ้โห สวยงามจริงๆคุณผู้ชม เขาถ่ายรูปไว้โพสต์อวดโพสต์ยั่ว ลูกค้าหน่อย <laughs> เนี่ยค่ะเสร็จแล้วง่ายไหมคะง่ายจริงจังพระถังซัมจั๋งค่ะแค่มีซอสขวดนี้ขวดเดียวค่ะทุกคนสั่งมาเลยค่ะ69 บาทรับตัวแทนจำหน่ายด้วยนะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะแอดไลน์มานะ